วิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของประโยคนะคะ ก็คือประโยคแบ่งได้กี่ชนิด แล้วก็ส่วนประกอบของประโยคค่ะ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้ก็คือจำแนกส่วนประกอบของประโยค สาระสำคัญของเรื่องประโยคนะคะ ข้อความที่เป็นประโยคต้องบอกได้ว่าใครทำอะไร บางประโยคไม่ต้องมีกรรมก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้ เรียกว่าประโยคสองส่วน บางประโยคต้องมีกรรม จึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ เรียกว่าประโยคสามส่วน เรามาดูความหมายของคำว่าประโยคกันนะคะ ประโยคก็คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียง แล้วสามารถสื่อสารได้ความสมบูรณ์ว่าใคร สิ่งใด ทำอาการอย่างไร อย่างเช่น ฉันตื่นนอนแต่เช้านะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของคำว่าประโยคนะคะ ต่อมา ผีเสื้อตอมดอกไม้นะคะ ก็เป็นประโยค พระสังไล่ไก่ป่า ก็เป็นประโยคนะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของประโยคกันนะคะ ส่วนประกอบของประโยคนะคะ ประกอบไปด้วย2ส่วนที่สำคัญก็คือ 1. ภาคประธาน และก็ 2. ภาคแสดง ภาคประธานนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นผู้กระทำหรือแสดงอาการ ซึ่งเป็นคำนาม คำสรรพนาม แบ่งเป็นประธาน แล้วก็ส่วนขยายประธาน ส่วนภาคแสดงนะคะ ก็คือส่วนที่แสดงอาการ หรือความเป็นไปของประธาน แบ่งเป็นกริยา กรรม ส่วนขยายกรรม แล้วก็ส่วนขยายกริยานั่นเองค่ะ บางประโยคนะคะ อาจจะมีเพียงส่วนขยายกริยาหรือส่วนขยายกรรม บางประโยคมีส่วนขยายทั้งกริยาและกรรม และบางประโยคไม่มีส่วนขยาย การจำแนกส่วนประกอบของประโยคนะคะ เรามาดูประโยคสองส่วนกันก่อนนะคะ ประโยคสองส่วนประกอบไปด้วยประธาน ขยายประธาน กริยา ขยายกริยา ต่อมาประโยคสามส่วนนะคะ มีประธาน ขยายประธาน กริยา ขยายกริยา กรรม ขยายกรรม ชนิดของประโยคนะคะ ก็มีด้วยกัน2ชนิดนะคะ ก็คือประโยค2ส่วน แล้วก็ประโยค3ส่วน ประโยค2ส่วนนะคะ จะประกอบไปด้วยประธานบวกกับกริยานะคะ ตัวอย่างเช่น รถยนต์แล่น รถยนต์เป็นประธานนะคะคำว่าแล่นเป็นกริยานะคะได้ใจความสมบูรณ์แล้วไม่ต้องเติมกรรมนะคะประโยคสองส่วนจะมีแค่ประธานกับกริยาเท่านั้นนะคะ ต่อมา เต่าคลานเต่าเป็นประธานคลานเป็นกริยานะคะเป็นกริยาที่ได้ใจความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องเติมกรรมนะคะ ต่อมาประโยค3ส่วนนะคะประโยค3ส่วนก็จะประกอบไปด้วยประธานกริยาและก็กรรมนะคะเมื่อสักครู่นะคะประโยค2ส่วนไม่มีกรรมใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์แล้วแต่ว่าประโยค3ส่วนจะต้องมีกรรมมารองรับถึงจะได้ใจความสมบูรณ์นะคะ ตัวอย่างประโยค3ส่วนนะคะเราปลูกต้นไม้ เราเป็นประธานปลูกเป็นกริยาต้นไม้เป็นกรรม ประโยคนอกจากจะประกอบด้วยประธานกริยาและก็กรรมยังจะมีส่วนขยายของประโยคไปอีกนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนขยายของประโยคกันเลยนะคะว่ามีส่วนขยายอะไรบ้าง ส่วนขยายของประโยคก็คือคำหรือว่ากลุ่มคำที่ทำหน้าที่ขยายประธานขยายกริยาขยายกรรมให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่น สุนัขข้างบ้านเห่า ประโยคนี้เป็นประโยคสองส่วนแต่ว่ามีคำขยายมานะคะสุนัขเป็นประธานข้างบ้านขยายประธานนะคะเห่าเป็นกริยานะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะเขารับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยนะคะ อย่างอร็ดอร่อยนะคะเป็นส่วนขยายของกริยาก็คือรับประทานนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าอาหารก็เป็นกรรมนะคะ ทีนี้เด็กๆนะคะลองอ่านบทความธรรมชาติแสนงามนะคะและเด็กๆลองสังเกตตัวอักษรที่เป็นสี เหมือนกันนะคะ ลองดูซิว่าเขามีความสัมพันธ์กันในด้านไหนบ้างนะคะ ธรรมชาติยามเช้า สวยงามและสดชื่นดอกกุหลาบในสวนบานสะพรั่งหมู่แมลงบินตอมเกสรดอกไม้เด็กๆช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ทุกวันจนงอกงาม เด็กๆสังเกตนะคะ อักษรที่เป็นตัวสีฟ้าเนี่ยจะเป็นประธานนะคะส่วนสีส้มนะคะก็จะเป็นขยายประธานนะคะให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาสวยงามและสดชื่นเป็นกริยานะคะบานก็เป็นกริยาบินตอมก็เป็นกริยาช่วยกันพรวนดินรดน้ำก็เป็นกริยา ต่อมานะคะ เกสรดอกไม้นะคะ เป็นกรรมนะคะ ต้นไม้ก็เป็นกรรมนะคะ ต่อมานะคะคำว่าทุกวันนะคะ ทุกวันก็คือขยายกริยานะคะ จนงอกงามนะคะ ก็คือขยายกรรมนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นส่วนประกอบของประโยคนะคะ ที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อข้างต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ การแยกประโยคนะคะ จะมีด้วยกันทั้งสองชนิดนะคะ ก็คือ ประโยค2ส่วนแล้วก็ประโยค3ส่วนนะคะ แบ่งเป็นภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะ ประโยคที่1นะคะ มักกะโทปลูกผักกาดในสวน มักกะโทเป็นประธาน ปลูกเป็นกริยา ผักกาดเป็นกรรม ส่วนในสวนนะคะ ก็คือส่วนขยายกริยา ก็คือปลูกในสวนนั่นเองนะคะ ประโยคที่2คุณแม่ซื้อผลไม้หลายชนิดมาจากตลาด คุณแม่เป็นประธาน ในประโยคนี้นะคะ ไม่มีส่วนขยายประธาน ซื้อเป็นกริยา ผลไม้เป็นกรรม หลายชนิดนะคะ ขยายกรรมก็คือผลไม้หลายชนิด ส่วนขยายกริยาก็คือจากตลาดนะคะ ซื้อมาจากตลาดนั่นเอง ต่อมาประโยคที่3คุณพ่อของฉันดื่มกาแฟร้อนทุกเช้า คุณพ่อเป็นประธาน ส่วนคำว่าของฉันขยายประธานนะคะ ดื่มเป็นกริยา กาแฟเป็นกรรม ร้อนขยายกรรมก็คือกาแฟร้อน ส่วนขยายกริยาก็คือคำว่าทุกเช้านะคะ ดื่มทุกเช้านั่นเอง ประโยคที่4นักเรียนทุกคนสวมเสื้อสีขาวสะอาดในวันเปิดเทอม นักเรียนเป็นประธาน ทุกคนเป็นขยายประธาน สวมเป็นกริยา เสื้อเป็นกรรม สีขาวสะอาดก็คือส่วนขยายกรรมนะคะ ส่วนขยายกริยาก็คือในวันเปิดเทอม กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนทำใบงานหน้าที่ 18 19 แล้วก็ 20 ในเรื่องของประโยค2ส่วนแล้วก็ประโยค3ส่วนนะคะทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งมาในไลน์วิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็มีเพียง3หน้าเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ